ติ๋มทีวีพูลเผยชีวิตในเรือนจำใบเตยทุกข์ที่สุดในโลกจนจะบ้า ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้พนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษสำนักงานอัยการสูงสุดได้ส่งฟ้องดีเจแมนพัฒนพลกับภรรยาสาวใบเตยสุธีวันและพวกรวม 6 คนใน 3 ข้อหาร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จคดีแชร์ Forex 3D ซึ่งศาลอาญาไม่อนุญาตให้ประกันตัวล่าสุดติ๋มทีวีพูลได้โพสต์คลิปลง TikTok เผยชีวิตใบเตยในคุกว่าเมื่อไหร่จะได้ประกันตัวเมื่อไหร่จะได้ออกไปก็บอกว่าครั้งนี้ไปที่ศาลก็ต้องถูกกักตัวอีก10 วันการกักตัวก็คือไม่ได้เจออ้อยแม่ของพิงกี้ถ้าเขาได้เจอกับแม่พิงกี้เขาก็จะดีขึ้นเพราะเขารู้จักกับแม่พิงกี้นะคะเหมือนอุ่นใจมีผู้ใหญ่คนหนึ่งคอยปลอบเขาคอยกอดเขาคอยที่จะลูบศีรษะเขาเวลาออกมาจากศาลทุกทีแล้วกลับไปที่ราชทัณฑ์เขาจะถูกกักตัว10 วันเรื่องโควิดถึงปล่อยให้ไปอยู่รวมกับคนอื่นเป็น10 วันที่เขาทุกข์ที่สุดในโลกเขาบอกเนี้ยเขาเคยถูกออกมาแบบนี้เขาออกมาที่ศาลแล้วกลับเข้าไปแบบเนี้ยเขาทุกข์มากเขาเล่าให้ฟังทุกข์มากเพราะเหมือนจะบ้าเลยก็บอกว่าต้องสวดมนต์นั่งสมาธิมันจะดีขึ้นเอง